Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายน ให้กับคนโสด มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของคนโสดก่อนก็แล้วกันนะคะใบแรกของคนโสด ห้าเหรียญ สามไม้ Queen of Wands Knight of Wands แล้วก็ต่อมาด้วย The High Priestess นะคะ ใบแรกคนโสดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ อาจารย์ก็เห็นได้ว่าคุณค่อนข้างที่จะใช้จ่ายเงินอยู่พอสมควรนะคะ เหมือนมีอาการเก็บกดยังไงก็ไม่รู้นะคะ เมื่อถึงเวลาได้ใช้เงินแล้วก็รู้สึกว่าใช้เงินจน ฟุ่มเฟือยใช้จนไม่บรรยะบรรยังหรือเปล่า อันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะ อ่า เหมือนว่าตัวเองได้ปลดปล่อยยังไงก็ไม่รู้นะคะ ได้เป็นโสดแล้วจะทำอะไรจะซื้ออะไรไม่ต้องไปปรึกษาแฟนไม่ต้องไปปรึกษาใครทั้งนั้นอะไรประมาณนี้นะคะนะแล้วก็บางคนเนี่ยชาวราศีพิจิกถึงแม้จะมีเงินเก็บในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแต่ช่วงที่คุณเป็นโสดโดยเฉพาะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มีการใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าไม่มีการเก็บไม่มีการจัดสรรนะคะ ไม่มีการใช้เงินไปในทางที่เกิดประโยชน์เนี่ยก็อาจจะหมดลงได้นะคะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ และเวลาที่คุณลำบากนะคะ ตกทุกข์ได้ยากนะคะ แทบที่จะหาใครมาช่วยเหลือคุณนะแทบที่จะไม่มีเลยนะคะ ทั้งๆที่ผ่านมาพวกเขาเหล่านั้นเวลาที่ลำบากคุณก็ช่วยเหลือพวกเขานะ ต่อมา เป็นไพ่สามไม้ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะ คนโสดก็จะประมาณว่ามีการคิดถึงเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆนะ ถึงแม้ว่าจะมีการเลิกลากันไปแล้วก็มีการส่อง การดูแอบมองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ กับคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นยังไง เขามีแฟนใหม่หรือยัง อะไรประมาณนี้ อันนี้คือต้องการอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวของเขา แต่ในใจลึกๆคือ เอ่อ ไม่ได้หวังที่จะกลับไปคบหรือว่ากลับไปอะไรอย่างเงี้ย บางทีคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้วก็ได้ อาจจะไม่โสดแล้วนะคะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่รักใครนะ คุณรักด้วยความรู้สึกความรักที่แบบ รักก็คือรักอ่ะจริงๆแล้วชาวราศีพิจิกเป็นคนที่รักคนยากมากนะ นะคะจึงเวลาที่เป็นโสดนั้นคุณจึงคิดแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆความหลังนะคะแล้วก็เป็นคนที่ memory หรือว่าความทรงจำที่แบบจำได้แม่นยำมากๆไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะผ่านมาแล้วกี่สิบปียี่สิบปีนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษของชาวราศีพิจิกก็แล้วกันนะ ต่อมาก็คือ Queen of Wands ไพ่ใบนี้โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ประมาณว่า คุณมีความ friendly นะคะเข้าสังคมเก่งนะคะเข้ากับคนอื่นได้ง่ายคนอื่นเข้าถึงคุณได้ง่ายนะคะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ดูเหมือนง่ายๆแล้วก็ friendly คนอื่นจึงเข้าหาง่ายนั่นเองนะคะนี่คือบุคลิกลักษณะของคนโสดโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพิจิกจะเป็นแบบนี้ไปนะคะแล้วก็ในส่วนมากแล้วอาจารย์คิดว่านะคุณมีการนับถือ ใครสักคนหนึ่งนะโดยเฉพาะอาจจะเป็นเพศหญิงนะอาจจะเป็นแม่นะคะหรือเป็น ใครล่ะที่เป็นเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะ ต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงนี้คนโสดผู้ชายชาวราศีพิจิกก็จะมีเกณฑ์ที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีการตั้งสเปคเกิดขึ้นนะว่า ถ้าแฟนคนต่อไปคุณจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นผู้หญิงแบบนั้นลักษณะนิสัยแบบนี้นะอะไรประมาณนี้เป็นการตั้งสเปคเกิดขึ้นด้วยนะส่วนมากแล้วผู้ชายชาวราศีพิจิกจะชอบผู้หญิงที่ดูมีความเป็น friendly เข้าสังคมเก่งนะคะเพราะว่ามันดูตรงกันข้ามกับชาวราศีพิจิกนะคะเพราะว่าชาวราศีพิจิกเป็นคนที่โลกส่วนตัว ส่วนตัวสูงมาก นะคะต้องใช้คำว่าสูงสูงมากๆนะกอไก่ล้านตัวนะแล้วก็เป็นคนที่รักสันโดษชอบความเงียบสงบไม่ชอบความเข้าสังคมหรืออะไรประมาณนี้เวลาเข้าสังคมหรือเจอคนเยอะๆนะ จะทำตัวไม่ถูกนะคะแต่ว่านะ คนเรามักจะคบแล้วก็มองหาสิ่งที่มาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายไปนะคะ บุคลิกของผู้หญิงคนนี้จึงเป็นออกแนวเป็นผู้หญิง friendly เข้าสังคมเก่งนะคะดูเป็นคนเข้าถึงง่ายอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะต่อมา Knight of Wands ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะคนโสดนะคุณอาจจะมีการทำงานที่แบบจะต้องมีการเดินทางมากยิ่งขึ้นหรือความรักของชาวราศีพิจิก ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น น่าจะเป็นคนต่างจังหวัดกันต่างถิ่นต่างที่กันนะคะเป็นคนต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือบางคนต่างประเทศไปเลยก็มีเช่นเดียวกันมีการแบบว่ามีการเดินทาง ไปมาหาสู่กันเกิดขึ้นด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นไพ่ในเดือนมิถุนายนนี้ที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนโสดถ้าคุณกำลังจะคบใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นคนต่างถิ่นต่างที่นั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The High Priestess ไพ่ใบนี้ก็เหมือนว่าเป็นไพ่ประจำราศีมีนนะมีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีน อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพิจิกเลยนะคะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟง่ายโดยเฉพาะในเรื่องของความความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟง่ายในช่วงนี้และบวกกับการที่คุณเป็นคนโสดอีกนะการจะคบใครสักคนหนึ่งอย่าคบใครด้วยอารมณ์หรืออย่าคบใครเพื่อความเหงาของตัวเองอย่างเดียวนะคะจะต้องเอ่อนึกไปด้วยว่าต้องมีความรักความเข้าใจด้วยนั่นเองนะคะไม่ใช่ว่าแค่ตัวเองเหงาแค่อ่อนไหวง่ายก็อยากจะมีคนนั้นคนนี้แฟนหรืออะไรเงี้ยเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่แนะนำนะคะต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ คุณก็ต้องดูดีๆอีกแหละการที่คุณจะไปคบใครก็ตามนะคะ ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรเป็นรักที่รักซ้อนซ่อนเงื่อนเป็นการคบแบบซ่อนเป็นหลบๆซ่อนๆเป็น คนในความลับของใครสักคนหนึ่งนะคะเหมือนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นมีเจ้าของอยู่แล้วแล้วก็มีการคบซ้อนกันเกิดขึ้นด้วยต้องระวังระมัดระวังในกรณีแบบนี้ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะโดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีพิจิกนั่นเองนะ คุณเป็นคนโสดก็จริงแต่การที่คุณจะไปคบกับใครคุณต้องดูด้วยว่าเขานั้นโสดหรือไม่นะคะ ต่อมาเป็นคนที่มีแฟนแล้วของชาวราศีพิจิกนะคะ King of Wands สองเหรียญ สี่ไม้ แปดไม้แล้วก็ต่อมาด้วยสามเหรียญนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับคนที่มีแฟนแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อาจารย์ก็รู้สึกได้ว่า โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะมีโอกาสนะที่แบบตอนนี้คุณกำลังจะมีแฟนที่มีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นหรือว่าหน้าที่การงานของเขามีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นเงินเดือนก็ต้องเพิ่มขึ้นไปด้วยความรับผิดชอบก็ต้องเพิ่มขึ้นไปด้วยนั่นเองนะคะคุณต้องยอมรับในข้อนี้ด้วยและคุณก็ต้องเข้าใจในพฤติกรรมการทำงานของเขาด้วยถึงจะ อยู่ด้วยกันรอดหรือคบกันได้ไปรอดนั่นเองนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าการที่ผู้ชายชาวราศีพิจิกนะคะมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานหรือว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่อนข้างที่จะทำงานหนักนะในช่วงนี้นะโดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีพิจิกอยากจะเห็นตัวเองมีความมั่นคงอยากจะเห็นตัวเองนั้นประสบความสำเร็จนะคะ อ่าแล้วก็อยากจะให้แฟนหรือคนรักนั้นได้มีความภาคภูมิใจในตัวคุณ นะนี่คือสิ่งที่หวังในใจลึกๆของผู้ชายชาวราศีพิจิกที่ทำงานหนักในช่วงนี้นั่นเองนะคะ นะ ต่อมาก็เป็นไพ่สองเหรียญไพ่สองเหรียญบอกให้รู้ว่าเป็นการหมุนเงินเป็นการจัดสรรเงินให้มันครบเดือนให้ได้มากที่สุดนะคะบางคนอาจจะมีเงินเดือนน้อยเงินเดือนมากอะไรก็ตามแต่พยายามให้มันชนเดือนให้ได้มากที่สุดนะคะเป็นการที่เขาเรียกว่ากว่ามันจะชนเดือนมันก็เหนื่อยอยู่พอสมควรนะทุลักทุเลทำงานหนักกว่าจะได้เงินมานั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกหรือคู่ของชาวราศีพิจิกก็ได้ที่มีโอกาสอยากจะเขาเรียกว่าอะไรกู้เงินธนาคารหรือกู้เงินในระบบนะคะเกิดขึ้นด้วยเอามาใช้จุนเจือภายในธุรกิจเอามาใช้จุนเจือเพื่อเป็นการดำรงชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สี่ไม้สำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงคนที่มีแฟนแล้วนั้นต้องการความมั่นคงในชีวิตนะคะมีการบางคนก็มีการแย้มๆมีการวางแผนในอนาคตร่วมกันว่าอยากจะมีบ้านร่วมกันนะกู้เพื่อที่จะสร้างบ้านซื้อบ้านหรือว่าทำธุรกิจอะไรร่วมกันที่มันเป็นอาคารแล้วก็สถานที่นะคะที่พักอาศัยอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงในชีวิตของชาวราศีพิจิกด้วยหรือชาวราศีพิจิกบางท่านกำลังมีการวางแผนหรือกำลังที่จะสร้างบ้านปลูกบ้านอยู่ในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่แปดไม้คนที่มีแฟนแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มีการเกิดขึ้นอะไรเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะนี้ต้องระวังนิดนึงจะมีการ ย้ายแผนกใหม่เปลี่ยนงานใหม่กระทันหันนะคะบางทีความสัมพันธ์อาจจะรักกันดีกันอยู่ดีๆบางทีก็ทะเลาะกันขึ้นมาอย่างนั้นหรือมีเรื่องพลิกผันทำให้คุณสองคนเข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยอันนี้ต้องระวังนิดนึงจากร้ายอาจจะกลายเป็นดีจากดีอาจจะกลายเป็นร้ายได้อันนี้ต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับมือนั่นเองนะคะทุกๆรูปแบบที่จะเกิดขึ้นนะ ต่อมาก็เป็นไพ่สามเหรียญ ไพ่ใบนี้นะคะก็บอกให้รู้ว่าสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะส่วนมากคุณโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากๆนะคะความรักส่วนมากเกิดขึ้นกับคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนสนิทหรือว่าเพื่อนร่วมสถาบันเพื่อนร่วมบริษัทอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนเกิดจากความใกล้ชิดสนิทสนมกันนะก่อให้เกิดกลายเป็นความรักก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้จะทำงานหนักมากไม่ค่อยได้มีเวลาไปขวนขวายหาความรักหรือหาใครมากนักนั่นเองนะ นะจึงเกิดเป็นความรักจากคนใกล้ตัวนะ ส่วนมากแล้วนะคะคนที่มีแฟนแล้วส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟนะคะธาตุดิน ต่อมาจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ใบแรกนะ King of Pentacles Page of Wands สี่ถ้วย เก้าเหรียญและต่อมาด้วยสี่ไม้นั่นเองนะคะโอเค คนที่แต่งงานแล้วนะคะในช่วงนี้อ๋อได้ King of Pentacles ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพิจิกก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ คุณนะคะจะได้แต่งงานหรือได้สามีคนนี้มาเขาให้ความสนับสนุนคุณทั้งความรักนะคะความเข้าใจแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการเงินด้วยทรัพย์สินเงินทองถ้าเขาสามารถช่วยเหลือคุณได้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเหมือนเป็นสายเปย์สปอร์ตใจดีแล้วก็เป็นพ่อบุญทุ่มด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ และนะคะผู้หญิงชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะได้อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นเพศเพศ เพศชายนี่แหละนะคะให้การสนับสนุนคุณในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นพ่อก็ได้นะอาจจะมาในรูปแบบของสามีอาจจะมาในรูปแบบของเพศชายที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะที่ส่งเสริมสนับสนุนคุณทุกๆเรื่องในโดยเฉพาะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองด้วยนะคะและก็ชาวราศีพิจิกผู้ชายนะคะที่แต่งงานแล้วนั้นนะคะ พอคุณมีหลักมีฐานพอที่จะมีความมั่นคงในชีวิตพอที่จะมีเงินเก็บประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วคุณก็อยากที่จะ ให้สิ่งนั้นตอบแทนไปกับคนที่คุณรักนะคะ กับครอบครัวกับ ภรรยาของคุณเองนะคะ ถ้าคุณสามารถช่วยเหลือทุกคนได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่งดงามอย่างหนึ่งนะ แต่ผู้ชายชาวราศีพิจิกส่วนมากจะทำงานนะคะ เกี่ยวกับการ ซื้อขายที่ดินนะคะ เป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นการเก็งหุ้นเก็งกำไรในทองนะคะ หรือว่าจะเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ซื้อขายเงินต่างประเทศนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นการแบบเทรดนะคะ ก็ นี่ก็คืองานที่แบบ ผู้ชายชาวราศีพิจิกอาจจะถนัดอยู่ด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Page of Wands นั่นเองเนาะ ใบนี้บอกให้รู้ว่าใครก็ตามที่อายุน้อยกว่ากันในช่วง ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน โฟกัสการทำงานของตัวเองได้เป็นที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งหรือมีความรับผิดชอบตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ จึงมีประสบการณ์ จึงมีความเก่งนะ ความสามารถมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันนั่นเองนะคะ และใครแต่งงานแล้วมีบุตรมีธิดาร่วมกันแล้วนะคะ บุตรของคุณนั้นเป็นคนที่เรียนเก่งใฝ่เรียนรู้นะคะ แล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนว่าตัวเองนั้นอยากจะเป็นอะไรในอนาคตด้วยนะคะ ขอให้คุณส่งเสริมเขานะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สี่ถ้วย ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ประมาณว่า คุณค่อนข้างเกิดอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ เหมือนไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีหรืออย่างเงี้ย เออมองแต่ในสิ่งที่ตัวเองขาด ทำไมไม่มองส่วนที่ตัวเองมีนะคะ นี่ก็คือข้อเสียอย่างหนึ่งของชาวราศีพิจิกนะคะ นะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตั้งสเปคไว้ค่อนข้างสูงนะคะ เวลาที่ แต่เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งนะชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีสเปคความรักคนรักเนี่ยสูงมากๆ แต่เวลาพอแต่งงานด้วยแต่งกับคนธรรมดาลงเอยกับคนธรรมดาทุกทีเลย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ ยังไงก็ลองสังเกตดูก็แล้วกันนะว่าเป็นจริงอย่างที่อาจารย์บอกไหมนะ แล้วก็ ต่อมาเป็นไพ่เก้าเหรียญไพ่ใบนี้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ประมาณว่าคุณมีความสุขดีแฮปปี้ดีกับการที่อยู่คนเดียวนะคะ การที่บางที แฟนเรานะคะให้สเปซให้ช่องว่างซึ่งกันและกันนะให้คุณได้มีโอกาสไปเจอเพื่อนไปสังสรรค์ไปเจอครอบครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกแบบมีความสุขมากนะคะเพราะว่าคุณมีเวลาได้ใช้กับเพื่อนกับครอบครัวได้ใช้เวลากับตัวเองนะคะอันนี้คือความสุขอย่างหนึ่งของชาวราศีพิจิกโดยเฉพาะคนที่แต่งงานแล้วนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพิจิกจะเป็นคนที่เก็บเงินเก่งเก็บเงินดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่สร้างฐานะด้วยตัวของตัวเองนะ ผู้หญิงชาวราศีพิจิกในช่วงนี้อาจารย์รู้สึกว่าคุณทำเงินเก่งแล้วก็ทำงานดีนะนะแล้วก็คุณโฟกัสไปในเรื่องของการเงินชัดๆเลยตรงๆเลยอาจารย์พูดตรงๆเลยก็แล้วกันนะฮะ ถึงแม้ว่าจะแต่งงานแล้วก็ตามแต่คุณก็ยังมีความแบบดูแลในเรื่องของการเงินหรือว่าจัดสรรเงินอะไรประมาณนี้บางทีผู้หญิงชาวราศีพิจิกอยากที่จะเป็นคนถือกระเป๋าเงินด้วยซ้ำไปนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่สี่ไม้ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็เป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของความมั่นคงของชาวราศีพิจิกก็คือการมีที่อยู่อาศัยที่เป็นหลักแหล่งหรือว่าเป็นการสร้างบ้านปลูกบ้านบางคนมีการวางแผนที่จะปลูกบ้านสักหลังหนึ่งหรือว่ากำลังปลูกอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นการสร้างครอบครัวสร้างฐานะร่วมกันกับคนใน ครอบครัวหรือว่าสามีหรือภรรยานั่นเองนะคะถือว่าเป็นภาพที่อบอุ่นอยู่นะ นะแต่ติดที่คุณเป็นคนที่เซ็งเบื่อง่ายนิดนึงแล้วก็ช่วงนี้นะมองแต่สิ่งที่ตัวเองขาดแต่ทำไมไม่มองสิ่งที่ตัวเองมีอะไรประมาณนี้นะจะทำให้คุณแฮปปี้มากกว่านี้นั่นเองนะคะ โอเคคนที่แต่งงานแล้วส่วนมากก็ อยู่หรือว่าคบกับคนที่เป็นชาวธาตุดินธาตุไฟธาตุน้ำ นะคะซะเป็นส่วนใหญ่นะแล้วมี ธาตุไฟค่อนข้างเยอะนะอืม โอเค ไพ่ใบไหนนะคะที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ